ก็ภาพยนตร์เรื่องศึกค้างคาวกินกล้วยนะครับก็เป็นภาพยนตร์ที่บอกเล่าเกี่ยวกับดนตรีไทยนะครับที่อยู่ในยุคที่ตกต่ำที่สุดนะครับฉะนั้นแก๊งค้างคาวกินกล้วยเนี่ยก็เลยกลับมาทวงคืนความเป็นดนตรีไทยให้กลับมาเป็นของคนไทยครับฉะนั้นภาพยนตร์เรื่องนี้จะบอกเล่าเกี่ยวกับดนตรีไทยที่กำลังจะสูญหายไปนะครับแล้วก็ผนวกกับมันมีความเข้มข้นเกี่ยวกับเรื่องความรักสามเศร้าครับของพีชพัชระของก้าวจิรายุนะครับแล้วก็ของน้องโจลินโฟอีฟนะครับที่ต้องมาห้ำหั่นแย่งชิงเกี่ยวกับเรื่องความรักพร้อมกับดนตรีไทยด้วยนะครับผมฉะนั้นหนังเรื่องนี้เป็นหนังที่ครบรสครับผม
พูดถึงพี่ชอบ้าง
ครับ
พูดถึงการกำกับภาพยนตร์เรื่องนี้อะค่ะพี่
ก็ค่อนข้างระห่ำ
เดินขึ้นมาข้างล่างก็ได้
ยืนปกติได้เลยพี่ โอเค
โอเคไม่เคยไง
ครับผมครับ
ระห่ำแค่ไหนคะ
ก็ระเบิดภูเขาเผากระท่อม <laughs> อารมณ์ประมาณนี้
เออ
ก็คืออย่างแค่ตัวอย่างเนี่ยก็ยิงกันตุ้มตั้งตุ้มตั้งนะฮะก็สนุกดีครับก็สะใจดี
อ่า ค่ะ แต่ใจดีเอาน้องโจรินมาแกล้งมาทำอะไรหรือเปล่าเขาหนูเขาแกล้งอะไรหนูหรือเปล่าลูก
สะใจ
คือหนูไม่อยากพูดเดี๋ยวจะเป็นข่าว
เฮ้ยเด็ด
เอาละ
ไม่ได้แกล้งน้อง
เล่าละไปเล่า
คือแบบว่าอยากปั้นน้อง
อ๋อ หนูโดนอะไรบ้างคะหนูแถลงได้เลย
หนูพูดได้จริงเหรอพี่พี่
พูดไปหนูพูดไป
ไม่เราเล่นอยู่กับพี่สนุกมากค่ะ พี่พี่แบบเลี้ยงดีมาก ดูแลดี คอยสอนเรื่องต่างๆ มากมายแบบ take care ดี
ไปเลยน้องเรียนรู้ด้วยตัวเอง
<laughs>
ดีค่ะดีค่ะสนุกสนุกบรรยากาศในกองสนุกมาก
เออเรื่องนี้เราต้องแบบว่าหนีอะไรขนาดไหนไหมวิ่งหนี ระเบิดอะไรเงี้ย
ก็เนี่ยค่ะ ระเบิดตึกเผากระท่อมทุกอย่างหนูอยู่ในนั้นหมดนะคะ
คืออะไรที่แบบว่าลูกผู้หญิงไม่เคยทำ โจลินทำครับ
ใช่
โฟอีฟนะเขา
โจลินโฟอีฟทำครับ
อีฟนะ
ผมขอโทษครับที่ผมเอาโจลินโฟอีฟมาระเบิดภูเขาเผากระท่อมครับ
เดี๋ยวทุกคนจะได้เห็นกันในเรื่องค่ะว่าพี่แปนทำอะไรกับหนูบ้าง
ครับ
เออ
ไม่ใช่อย่างนั้น
พูดถึงก้าวพูดถึงเรื่องนี้หน่อยค่ะว่ามันแตกต่างจากภาพยนตร์ที่เราเคยรับเล่นมาอย่างไรบ้าง
ครับ ก็จริงๆแล้วอะคือผมแบบผมก็คิดว่าผมก็ได้เล่นมาหลายบทนะแต่ว่าเรื่องเนี้ย
อ่า
เออพอพี่แปงเขาบอกว่าเอ้ยมาเล่นอันนี้นะผมก็คิดว่าเอ้ยเออเรายังไม่เคยเล่นอย่างนี้จริงๆด้วยว่ะ
เออ
ไม่เคยเล่นเป็นทหารเลยพี่เชื่อผมไหม คือไม่เคยเล่นเป็นคนแบบว่าเคร่งขรึมอะ
อ๋อ
ไม่ค่อยได้เล่นคนไม่ค่อยเชื่อตอนแรกผมก็ถามเขาว่าเอาจริงเหรออะไรเงี้ยแต่เขาบอกว่าได้นายทำได้อะไรเงี้ยมันก็ ค่อนข้างแบบเพราะตอนแรกเขาบอกว่า หนังตลกก้าวหนังตลกเลยแต่ให้ผมมาเครียดทั้งเรื่องเลยนะ แบบเหมือนโดนหลอกมานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับแต่โอ้โหแต่เรื่องนี้มันคือมันครบรสอะครับแล้วนักแสดงทุกคนก็คือเป็นเหมือน เคมีมันไปด้วยกันอะ
อ่า
ครับ
คือทุกคนก็ทำงานคู่กันมา
ใช่ครับใช่
ครับ
เอาบุตเติ้ลบ้างค่ะ
ครับ
หมูเติ้ลไปซื้อน้ำให้หน่อยดิ
เฮ้ย
หยอกหยอกหยอกอันนี้หมูเติ้ลมา
ไม่เอาตรงกลางนี่
แกล้งถูกฉากอยู่ใน รื่องนี้หลายเรื่องเลย
สนุกมากเลยครับ เป็นประสบการณ์ที่ดีในชีวิต
เก่งอะไร
ที่ผมได้
เป็น pattern ไปหมด
เอาดีๆดิเอาดี
ไอ้ดีก็ จริง ๆ ก็บรรยากาศสนุกสนานครับ เพราะมีแต่คนที่สนิทสนิทกัน นะครับ มันก็เหมือนไม่ได้เป็นการทำงานเท่าไหร่ แต่ว่าทุกคนก็ตัวเต็มที่ตั้งใจนะครับ ผมคิดว่าถ้าเกิดหนังตลกเนี่ยมันก็ต้องตลกจากเบื้องหลังก่อน เพื่อจะส่งความสุขออกมาให้ทุกคนได้รับรู้รอยยิ้มต่างๆ เหล่านั้น
โอ้โห
นะครับผม
อยากเป็นทีมแห่งชาติเลย ไม่พูดดีอะวะ
ผมพูดจากใจนะ
ผม
ผมพูดจากใจนะครับ
โอ้โทษ
ผมขอบคุณทุกคนจริง ๆ ที่ให้โอกาสผม
โอ้โห
ได้มีโอกาสแต่งเพลงให้กับภาพยนตร์เรื่องนี้ไหมคะ
เขาสามารถแต่งสดๆตรงนี้ได้เลย
เอาบีทเท่าไหร่ ครูสลาจะด่าผมอยู่แล้ว
นี่
ทำวงการคนแต่งเพลงเสื่อมเสีย เหมือนแบบผมหวัดดีแล้วเขาแบบยิ้มแบบแปลกๆแล้วครูสลา
คือชอบแต่งแบบกลอนสด
แต่งแบบปุ๊บ แบบเขาเรียกแต่งปันๆเขาเรียกแต่งแกล้งครับเอาเป็นว่าไปติดตามดูในหนัง ซีนแต่งเพลงสดๆเนี่ย
เฮ้ย มี
ไม่มี
พูดทำไมอ่ะ
ขอบคุณทุกคนมากครับที่ให้โอกาสผม ขอเชิญพี่นายครับ
ครับผมครับตรงนี้นะครับ
พี่นาย
ครับผม
น้องชายไปชักชวนพี่นายเข้าเล่นเรื่องนี้ได้ยังไงคะเนี่ย
ก็เขาชักชวนเข้าวงการ
ครับ
ภาพยนตร์ของสื่อข่าวกินกล้วย
ผมก็เอาเหยื่อไปล่อเขาก่อน
ใช่
ทีนี้เขาก็แบบเฮ้ยจะออกมาจะออกไม่ออกเพราะเขากลัวแสง
ผมดำน้ำอยู่
คนไม่ใช่ปลาชะโดไอเวน
อะไรของเจ้านะไอ้เจ้าพนุพันธ์เนี่ยเอาเยอะนะ จริงๆแล้วเจแปนก็มีโอกาส ได้คุยกันคร่าวๆครับน้องเหมือนมาถาม
เกี่ยวกับดนตรีไทย
เกี่ยวกับดนตรีไทยว่ามันคืออะไรอะไรประมาณไหนอะไรเงี้ยครับแต่ก็ เหมือนก็ได้คุยกันแลกเปลี่ยนกันว่าจริงๆแล้วดนตรีไทยต้องทำอะไรแบบไหนตอนนั้นพอวันหนึ่งเจแปนบอกว่าเฮ้ยพี่นายสรุป มันเสร็จแล้วนะ หนังเสร็จแล้วเดี๋ยวผมบอกนะพี่ พี่ต้องมาเล่นให้ผมนะอะไรเงี้ยก็ตกปากรับคำครับกับน้องก็ยินดีช่วยเหลืออยู่
ในฐานะก็เป็นผู้กำกับ
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยคือยังเขายังไม่รู้นะว่า character เขาคืออะไรนะ
คือรับไว้ก่อน
รับไปก่อนไม่รู้ตอนนั้นร้อนหรือเปล่าไม่รู้นะ
แล้วรู้ไหมว่าค่าตัวเขาไม่ให้
ก็ไม่รู้ คือวันที่ผมไปถึงกองเนี่ยอันนี้คือขออนุญาตระบาย
เอาเรื่องจริงเลยนะเรื่องจริงเลยนะ
ผมไปถึงกองเนี่ยผมรู้แค่ว่าผมเล่นเป็นอาจารย์สอนดนตรีไทยแค่นั้นเลย
ครับ
พอไปถึงปุ๊บ มันจับผมถอดทุกอย่างออกจากร่างกายแล้วเอาหนวดเอาผมอะไร คันหนู
ซาดิสมากเลยพี่ชอ
ผมใส่ตั้งแต่6 โมงเช้าผมไม่ได้ถอดอีกทีตอนตี 2ผมนั่งกินข้าวบอกแฟนพี่ถอดหมดจะถอดเดี๋ยวถ่ายต่อพี่ถ่ายต่อ
แต่งตัวอะไร
เขาไม่บอกรู้ไหมว่านั่นคือพี่นายอ่ะ
เอาจริงนะ
ครับ
ผมถ่ายรูปส่งมาในกลุ่มแม่ผมไล่กลับมาบอกว่าแม่ผมเป็นครอบครัวผมนะแม่ผมไล่กลับมา ใครเนี่ย ไอ้แฟนคนทางบ้านจำกูไม่ได้แล้วนะ
แต่แค่น้ำเสียงพี่แค่กระแอมออกมาคือเขารู้เลยว่านี่คือนาย
สาธุขอไม่ใช่นั้นเถิด
ครับ
ในฐานะผู้กำกับกดดันอะไรไหม
คือสำหรับผมรู้สึกว่าผมทำหน้าที่เนี่ยเป็นผู้กำกับกับพี่ชอเนี่ยเต็มที่แล้ว
ค่ะ
ตั้งแต่ทำบทมา1ปีเต็มนะครับแล้วก็เตรียมงานถ่ายทำประมาณอีก ครึ่งปีเต็มนะครับผมรู้สึกว่าเราได้คัดสรรวัตถุดิบที่ดีแล้วและเราก็พยายามที่จะปรุงมันสุดความสามารถและเท่าที่แบบเราจะรังสรรค์ให้มัน สนุกได้ฉะนั้นไม่กดดันครับที่เหลือนี่คือเป็นหน้าที่ของท่านผู้ชมเหมือนเป็นลูกค้าผมทำเสิร์ฟปุ๊บท่านผู้ชมก็ชิมชิมปุ๊บก็ติชมได้นะครับแต่อย่าแรง
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าอร่อยต้องบอกต่อนะ
ถ้าอร่อยเนี่ยก็ต้องบอกต่อหรือไม่ก็มาดูซ้ำมากินซ้ำได้
แต่ถ้าไม่อร่อยก็ทำนิ่งๆไปเหมือนไม่เคยกิน
คือถ้าไม่อร่อยหรือมันไม่สนุกเนี่ยเงียบๆ
เอางี้ถ้าท่านอยากพิมพ์ด่าอะไรก็แล้วแต่ไปที่ไอจีหมูเติ้ล เพราะ
ได้พิมพ์มา
ไอ้เติ้ลเสียงน้อยสุดเพราะไอเนี่ยไม่ค่อยลงไอจี
พิมพ์มาไม่ต้องพูดอะไรเยอะเพราะแค่พิมพ์มาว่ากูว่าแล้วแค่นี้รู้กัน กูว่าแล้วเนี่ยผมรู้แล้ว
แต่จริงๆคือมันมีความสนุกที่หลากหลาย
ครับ
มีครบรสอย่างนี้ดีกว่า มันแน่นอนครับผม
ครับผม
ฝากภาพยนตร์เรื่องนี้หน่อยค่ะ
อ่ะ นี่เหรอ 9
อ่ะพระนางช่วยหน่อย
โอเคได้เลย
ไอ้ยืนกับ9
จบเมื่อไหร่ยังไงคะ
ครับ
คือแบบพูดแบบฝากแบบวากได้ไหม
โอ้ย
ไม่มีอะไรที่ก้าวทำไม่ได้
นี่
เออ
เอาเถอะ ไอ้หนูโชว์เขาลูก
ฝากด้วยนะครับสำหรับศึกค้างคาวกินกล้วย
พี่แล้วหนูต้องอยู่กับอะไรอย่างเงี้ยตลอดเวลา
มันฟังเป็นกล้วยใช่ไหมฮะเมื่อกี้
อ่ะฝากหน่อยค่ะโจลิงขา
นี่
ค่ะฝากภาพยนตร์เรื่องศึกค้างคาวกินกล้วยด้วยนะคะ ทุกคนก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะ แล้วก็ในภาพยนตร์ก็จะสนุกกว่านี้แน่นอนค่ะ อยากให้ทุกคนไปติดตาม
ครับทุกโรงภาพยนตร์นะครับวันที่19กันยายนนี้ครับกับศึกค้างคาวกินกล้วยครับผม
ค่ะ
ครับผม